ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดี ฉันคือแวมไพร์ที่พร้อมจะกินเลือดเจ้า เอาล่ะนะคะ เราจะต้องกดไอ้ปุ่มสีฟ้าๆเนี้ยอะไรอ่ะ โอเคมา บินเข้าไปเลยครับนี่ก็ก็ก็ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับผมนี่เลยลงบันไดมาจ้ะอ้าวผ่านไปเนี่ยอ๋อมันมีเวลาปะเนี่ยมันมีเวลาปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะรีบเข้าก่อนค่ะโอเคจังหวะนี้แล้วไงแล้วไงโอเคบันไดเป็นบันไดใช่ไหมโอเคลงมาเลยฟุบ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 นี่เลยกินเลือดเชิบนี่กัดคอเข้าให้ครับผมนี่กลับมาเป็นเมียผมเถอะจานนี้โอเคมาเออเออเอออันนี้อะไรอะน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะคะเปิ๊บกดเข้าไป แล้วไง อ๋อนี่ไงสามารถเปิดประตูได้อัตโนมัติใช่ปะอะไรอันไหนดีอันไหนดีเปิบอันนี้เลยแล้วก็เออเซิร์ฟนี่โอเคเอากระเทียมออกนะคะกระเทียมออกนี่เลยบินมาแหมนี่ขอกินเลือดเจ้าหน่อยนะจ๊ะนี่เป็นไงถ้าน้องไม่มีกระเทียมน้องก็ทำอะไรพี่ไม่ได้อะไรเนี่ย เด็กศิลปากรหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> อันนี้อะไรอันนี้อะไรเอาเอ้ยเครื่องอะไรวะเนี่ยอะไรส้มๆอืม โอเคเปิดนะคะเปิดแล้วก็อะไร อันนี้อะไรวะเปิบกดเข้าไปฮะ มันคืออะไรวะสัญญาณสั่งให้กระโดดตึกตายเหรอโอเคอันนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคุณพี่จ้างทหารมาเฝ้าหน้าบ้านเลยเหรอครับ เอ้ยหรือว่าเราต้องใช้นี้วะเออไม่ใช่ไม่ได้ว่ะอันนี้ละกันปรึบนี่เลยแล้วก็เอาอันไหนดีเชิบอ่ะมามาเคาะประตูหน้าบ้านปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวัสดีครับผมนี่เลยแล้วก็อะไรเนี่ยเออเชิบอ่ะ ได้ปะสั่งให้มันออกไปโอ้โหสั่งให้มันฆ่าตัวเองอ่ะโอ้ my god เลยเฮ้ยก่อนลงมาลงมาพี่ลงมาลงมาโอเคเข้าไปกินเลือดเลยครับผมนี่มาจังหวะนี้ละเสร็จพี่ไอ้น้องเฟิบเขาให้นี่มีอีตาลุงอีตาลุงทึมนะคะพร้อมที่จะเอ่อสอดส่องเราอันนี้อะไรอ่ะปึ๊บอืมอืมโอ้ทำให้ผู้หญิงรักอุ้ยฉันแอบชอบแวมไพร์คนหนึ่งอะค่ะคุณแล้วไงลูกตาอันนี้ทำอะไรได้โอ้ สามารถพังตัวได้อ่ะโอ้ my god เลยมาเค อาเจ๊คนนี้ทำไงอ่ะเอาเอาอันนี้เลยเซิร์ฟทำให้เขาหลงรักปึ๊บปิงเขาให้แล้วไงโอ้เจ๊โอ้โหเจ๊ตัวลอยลงไปเลยแล้วไงเออนี่หายตัวครับผมปึ๊บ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 นี่แหละจังหวะนี้ไปกินเลือดก่อนโอ้แต่ก่อนไม่ได้หรอกกระโดดยังไงอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ปึ๊บอ่ะเอาแจกกันตึ๊บนี่คุมหัวมันไปเลยค่ะเข้าไปกินเลือดได้ยังยังไม่ได้ก็โอเคอ๋อต้องนี่เลยหายตัวปึ๊บนี่ขออนุญาตกินเลือดนะครับผมนี่เรียบร้อยโอ้โหแค่นี้เองอันนี้อะไรอ่ะโอ้ทำให้เรามีพละกำลังมากขึ้นนี่ทุ่มมาเลยครับผมนี่โอเคอันนี้อะไรอ่ะซึบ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 อ๋อเราจะต้องนี่เลยปึ๊บใช้น้ำยาสีฟ้านะคะในการบินออกไปค่ะเรียบร้อยโอเค อ่ะเราจะต้องจำด้วยนะคะ <laughs> เราจะต้องจำด้วยคุณผู้ชมอันนี้อะไรอ่ะเออทำให้มันรักได้ปะเนี่ยเออให้มันรักให้มันรักทำให้มันรักค่ะอุ้ยไม่ได้อ่ะอันนี้ได้ป่ะสะกดจิตนะคะไม่ได้โอ้ไงอ่ะ อ่ะใช้พลังปุ๊บนี่โอ้โห ติดกำแพงคุณผู้ชมไอ้บาทหลวงนี่มันกำลังท่องคาถานะคะนี่เลยสะกดจิตให้มันไปนอนในโรงเลยค่ะนี่บังอาจมาท่องคาถาใส่ฉันได้ยังไงโอเคน้ำยาอันนี้ยกฝาปิดค่ะยกฝาโรงปิดโอเคไปได้ยางไปเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนมันถือปืนมาด้วยว่ะคุณผู้ชมนี่เลยพละกำลังใช้ได้เปล่าไม่ได้หรอนี่อะไรเฟิร์บโอเคบินขึ้นมาข้างบนอุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงมันยิงไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชมเอาแบบนี้แบบนี้สั่งจิตไม่ได้อีกโอ้โหอะไรอันนี้คือนี่เอาหินออกค่ะให้มันตกลงไปเลยค่ะเรียบร้อยค่ะเราบินขึ้นไปบนหลังคาบ้านเขาดีกว่าปึ๊บนี่เอาตกโฉยเจ็บ อันนี้อะไรเออไม่ได้เออนี่เลยอ่าพละกำลังแล้วกันนะคะพังประตูปุ๊บถีบไปเลยค่ะนี่เป็นไงอย่าหาว่าผมเป็นค้างคาวร้ายนะครับผมผมบอกเลยนี่อะไรเอาสะกดจิตอีเจ๊คนนี้ปึ๊บนี่สั่งจิตโอมมาเกยมาเปิดประตูให้ผมหน่อยครับทำให้รักทำให้รักปึ๊บนี่จะทำให้รักหรือไม่รักหรือไม่รักโอ้โหยิงทหารตุยไปเลยเรียบร้อยโอ้เจ๊คนนี้นี่พึ่งพาได้จริงๆเลยนะเนี่ยเมียน้อยของผมนี่เลยเจ๊บกัดเลือดเรียบร้อย อันนี้อะไร item ใหม่ค่ะลูกตาสีเขียวโอ้ทำให้สว่างขึ้นหรือเปล่าเออน่าจะใช่นะคะอันนี้อะไรโอเคมาปึ๊บทุ่มปึกเรียบร้อยแบนแบนเป็นขี้ไปเลยค่ะ อ่าอันนี้เอ่อทนต้องใช้แหละเออโอเคทำให้สว่างขึ้นนะคะ แล้วไงอ่ะเอ่อทำให้รักหรือเปล่าทำให้รักโอ้ยไม่ได้หรอโอ้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอุ้ยไม่ได้อีกโอ้โหน้ำยาอันนี้แล้วกันนะคะอะไรเนี่ยระเบิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะปึ๊บนี่จึ๊บอ่ะไงต่อโอ้โหเอาผ้าพันอีเจ๊คนนี้ไปเลยค่ะโอเคมาปึ๊บหายตัวขึ้นไปข้างบนปึ๊บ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 สวัสดีครับเจ๊เราเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะนี่เลยที่รักเออจะต้องใช้พละกำลังปึ๊บนี่โอ้โหยกฝ่าทีเดียวเรียบร้อยค่ะลูกตาแล้วกันได้ปะไม่ได้หายตัวหายตัวหายตัวนี่เลยบินลอดท่อมาเลยจ้ะปุ๊บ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 นี่กินเลือดเจ๊คนนี้ไปเลยค่ะด่านทะเลทรายนะจ๊ะโอเคมาบินมาเลยครับปุ๊บปุ๊บอู้เราห้ามโดนแดดนี่อู้ไม่อู้ยไม่ไม่ไม่โอเคอะไรน้ำยาอะไรไม่รู้อ๋อฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพโอเคโอเคโอเคใช้ลูกตานะคะในการเออไม่ได้หรอโอเคบินมาเลยแล้วกันปุ๊บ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 ไม่ได้อะโอ้โหอะไรวะน้ำยานี้เออนี่ไงเปิดประตูนะคะแล้วก็โอเคเอ่อน้ำยาสั่งเออทำให้รักทำให้รักได้เปล่าไม่ได้ โอเคเดินมาเลยค่ะเอ้าแบนโถเอ้ยฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพโอ้โหได้ปะเนี่ยไม่ได้โอ้โหมันติดออกอ้าวโดนดูดโดนดูดโอเคดูดแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลยค่ะเอ้ยไม่ได้อีกหรอโอเคมี่ตอนนี้เรามาเออหืมอยู่ไหนไม่อยู่อยู่บนถังขยะจะบ้ากระบังสั่งจิตไปเลยค่ะนี่เลยปุ๊บนี่ฆ่าตัวตายซะเรียบร้อยไอ้ง่างนี่ไปเลยจะเจอปีนขึ้นบันไดไปเลยครับผมมี item ใหม่อีกแล้วค่ะอะไรอะเออป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอะมันทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันปุ๊บนี่โอเค อ๋อสามารถเรียกรถขยะได้หรอ โอเค ใช้พลังน้ำยานะคะ อะไรตะปู อ๋อ ใช้ตะปูนะคะ นี่เลย แล้วก็รอให้รถมาค่ะ ยางแบนชึบเรียบร้อยครับผม อ๋อ ใช้นี้ต่อเหรอ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วไง โอเค ลงไปที่ถังขยะนี่ ปลอมตัวเงียบเนียนๆนะคะ ทำเป็นถังขยะไปเลยครับผม นี่เชิบเชิบเชิบยกชั้นทิ้งขยะที่เจ้าพ่อหนุ่มนี่เป็นไง โอ้ดูเหมือนว่าเธอคนนี้กำลังไม่สบายอยู่นะคะอุ้ยพี่พี่บึกพี่บึกพี่บึกกำลังกำลังเฝ้าอยู่นะคะ อะไรเนี่ยหมาดำหรอยังไงต่อ อ๋อพลังหมาดำนะคะ อ๋อแปลงร่างหมาให้โอ้ยเดี๋ยวก่อนฉี่ใส่เฮ้ยไอหมาที่ใส่ไม่ดีฉี่ใส่ฉันได้ยังไงโอเคจังหวะนี้แหละปีนขึ้นไปค่ะบีบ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 นี่เสร็จที่ไรน้องยังไม่ได้ก็แล้วก่อนต้องใช้พละกำลังหรือเปล่าไม่ใช่เออหัวใจไม่ใช่ไม่ใช่โอเคอ๋อนี่ไงแหวกลูกกรงเลยค่ะนี่ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกฟึบเรียบร้อยเข้าให้จ้าวิ่งหนีใช่เปล่าโอ้วิ่งเก็บผลไม้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ออนที่หนึ่งก่อนโอเค อันที่สองนะคะโอ้โห ความไวแสงว่ากินแอปเปิลกินแอปเปิลแป๊บเดียวได้เลย โอเคใช้พลังหมาดำนะคะนี่เลยโอ้โหปลาตอดปลาตอดโอ้โหปลาตัวใหญ่มากอุ๊บจมน้ำสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเอ่อทำไมใช้ไม่ได้วะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะผิดพลาดนิดหนึ่งโอเคเอาใหม่ปึ๊บอ่ะเชิบกินเบ็ดเรียบร้อยตกน้ำอืมแล้วก็ใช้พลังอันนี้ค่ะปึ๊บลอยมา ลอยมาแล้วก็ใช้อะไรน้ำยาน้ำยาสีชมพูนะคะนี่เลยมาทำเป็นสะพานค่ะให้เราสามารถไปได้โอเคไปเลยโอเคถ้างั้นใช้นี่เลยค่ะพลังสุดแข็งแกร่งนี่ทุ่มดินทับไปเลยครับผมแล้วก็อะไรดีวะอันนี้อ๋อโอเคใช้พลังอันนี้สั่งจิตให้มันฆ่าตัวตุยไปเลยค่ะ โอเคทำให้มันสว่างขึ้นนะคะโอเคไปได้อย่างวะโอเคจังหวะนี้แหละบินไปเลยครับผมเอ้าไม่ทันหรอโอเคเอาใหม่ค่ะเราต้องรีบเราต้องรีบแล้วมันโอ้เดี๋ยวก่อนเอาก่อนอืมใช้พลังนี้พลังนี้โอเคปรึบนี่ทำให้มันแบนไปเลยค่ะแล้วก็อ่าทำให้มันเอ่อ สว่างสว่างชีม้าโอ้ยไม่ใช่สั่งจิตดิสั่งจิตให้มันตายนี่เจ้าจงตายซะนี่ตายไปแล้วค่ะแล้วก็อะไรทำให้สว่างใช่ไหมไม่ใช่อันนี้อันนี้นี่เออแล้วก็บินไปเลยครับผมนี่บินเลยปืดนี่เรียบร้อยโอเคโอ้โหแล้วก่อนเลือดอยู่ตรงนู้นได้ไงอ่ะเอาไงทำให้เธอรักทำให้เธอรักนี่ทำให้เธอรักเดียวไม่รักเดียวไม่ลงโอ้โหทอดสะพานให้เราไอ้นี่อะไร อะไรนะการ์ตูนเรื่องอะไรนะที่ที่ ที่ปล่อยผมให้เราว่าแล้วไงโอเคลูกตาค่ะนี่หายตัวหายตัวนี่เรียบร้อยค่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้ยังโอ้โหเดี๋ยวก่อนมันถือไม้กางเขนมาฟื้นคืนชีพค่ะฟื้นคืนชีพโอเค โอเคทำให้สว่างค่ะแล้วก็เนี่ยนี่วิ่งหนีปึ๊บนิบนี่ความไวแสงนี่เรียบร้อยค่ะตายไปซะนี่เรียบร้อยโอเค นี่คือไข่คือไข่โอเคโอ้ my god นี่เราเรียนจบปริญญาแล้วเหรอโอ้ เรียนจบในการเป็นอ่าแวมไพร์นะคะจบอ๋อน่าจะจบแล้วนะคะคือเราเรียนจบปริญญาแล้วนะคะโอ้เราเป็น แวมไพร์อย่างเต็มตัวนะคะ